สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้ากับบ่เช้าปานใดเด้อค่ะ
สบายดีป่ะล
หัวุ
ง
เช้า9 โมงนะบ่
เช้า9 โมงพี่น้องเอ้ย
สบายดียามสาย
สบายดีตอนสายๆเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกลินปล่อยๆมีหยังแหน่น้องสลาแนะนำแหน่
เบิ่งแหน่อันอย่างนะโอ้ย
ต้มหอยพี่น้องแล้วก็ เอียงมานี่ ลวกผัก
ลวกผัก
แล้วก็ทอดปีกเป็ด ทอด
ปีกเป็ด
กระทอดหมู
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บน้ำกันค่ะ
แจ่ว แจ่วหอยต้ม
แล้วสลัดปิ้งไก่อีกใส่ละบาดนี่
มันกินอะไรอย่างวะ
มันได้กินไก่
มา
ปีเป็นนะปีละ30บ่เฮ้ย
แม่นค่ะ
อ่ะลูก
นั่งลงไก่
ฮะมา
อ่ะเดี๋ยวนะ
สบายดีพี่น้องเออนี่ให้นั่งกันนั่ง
จูบพื้นนี่นะ โอ้ย
แคทเอ้ย
กินแล้วมันเห็นมาไปยื่นให้มากิน ยื่นแล้วมันจะคล้องมาเข้าปากต่อ
ค่าแรงมึงนะแคทเอ้ยมาจ่ายกูไก่ใจดำหรอเด้อ
หืม หืม นั่น
กูบอกไว้ก่อน
หมูบ่เอากระทิ่มให้กินเบิดนี่แหละ
อย่าเฮ็ดกับปู ห้องปูฮิปแต่แม่ห้องปูฮิปกินข้าวแล้วแม่ ปูฮิปกับปลาเอื้อย
ไม่เอาไปเลยเฮ้ยมันบอกกินดอก
เอามาทางนี้เอามาทางนี้
เอาข้าวนะให้มัน
เป็นจาน
เอามาทางนี้
มันกินบ่ผัก
โอ้ยบ่ได้กินเด้อผักนะ
อืม
นึ่งกวางตุ้งพี่น้องเอ้ย
แห่นกระดูก
เอามาปิ้งหนึ่งไก่นะเฮ้ยไว้กินตอนเที่ยงปิ้งหนึ่ง
บอ
โอ้
บอให้กิน
ปิ้งไก่หยาเทนนะจะห้องปูนะแม่
ไอ้ปูเนี่ย
ห้องปูมากินข้าวแล้วไปปากซองนี่
อาจารย์ปะเรื่องอะไร
อืม อะไร แต่นี่แหละ
สวัสดีครับพี่น้อง
แยกไม่ออกเลยว่าอะไรเป็นอะไรพี่น้องเลย
เอาแล้วเสือกอะไรไปในกว่ารู้ตัวบนเลยมัน
อืม
มันเบิดคุณเลยเหรอ
กระแตกเลยกระแตกไป
ซื้อไปงานพระธาตุโพนยังฮอดไปอีกเลย
ไปห้องปูไปห้องปู
อีหยังนะ
ไปห้องปู
นั่งอยู่
ไปห้องปูไป
ไปห้านอันไปเอื้อขี้เขี้ยวนะ โอ้ทางเทิงกับเสียงสนั่น
โอ้
เมื่อคืนกิน กินหันกินแมงแคงเบิดจานหนึ่ง
มาเสือกสิคักคอนะมานะแม่
คนร้ายปะ
ชีวิตพาย
นี่เป็นเนาะ
เขาไปหาแข้งได้ค่ะว่าเฮ้ย
เฮ้ยตัวว่าตัวสิไปกระโดดตานสาวตัวดำ
แค่คาโปะนะ
ฮะ
ไม่แค่คาโปะนะ
อือ
อารมณ์นั่นนี่มันบอกอันนั้นได้อ่า
เขาไปหาโกงนาจันโน
ไปหาปลาไปดูจ้ะ
ลมแม่มันเห็นบูบินเยื่อ
อืม
อันนี้ลมนั่นนี่มันจะหมูปิด
เดี๋ยวก็จะหา
ไปหามึงไป
เขาไปตอนแรกงาน
เฮ้ยมันเป็นพุ่มอยู่
ไปหามึงไป
ต้นน้ำแทงเห็นกันลายค่ะวะ
มันจะลายมันจะนำบอก
จะเราไปเห็นอันห้างแมงแข้งบ่ใช่บ่คุณอ้าบาลาแลนปุ๊บอันห้างผึ่งบ่ใช่บ่
ง่ายผ้าร้านแรงว่ะ
เคยเห็นเขาถ่ายลงเขียวห้างใหญ่ๆเลยจำกับห้างเพิ่มห้องมิมมาลด
อืม
เป็นปุ๊บเป็นโง่นอยู่
ลำ ขึ้นเรื่องไหม
แต่ว่าทอดแซ่บแต่มันกรอบๆนะกินแล้วมันหอมมันมัน
นาลงคุยบ่มีบ่เนาะ
มันก็มีเบิร์ดเหมือนกัน
ไปเมื่อนำ
เออ
ว่ามันนะจะมันมา
นาลงคุยนะ
มันอิ่มนะมันอิ่มลูกชิ้น
ไปเมื่อนั้นมันจะกินดี มันกินดีมันเลยซาปากหยาเลย
อืม
อ้วนในลูกมันเนาะ
ไป
ลูกอีมวยอ่ะ
อ้วนเอาเดียว
แข่งห้าวทั้ง
อืม ไม่มันจะเป็น
มันมีกี่ปูนแหละ เมื่อคืนก็บ่นอน
เป็นโทรศัพท์
ใหญ่เนาะ
แล่นนี้น้ำมันนั่นแหละ
อืม
บ่ใส่แพมเพิร์สกันว่าบัดนี้เขาเป็นแห้งอย่างใส่ให้เรา
โอ้ย อืม ประเทศปวดแล้ว
มุนมัด
พริกบ่เป็น
เมาเลยลูกอีกจะเตะมันบอก
อ๋อ
พูดมากกันเนี่ยไม่ใหญ่ลงไม่ใหญ่จอยจะลงกันลงโลกคะแนนซื้อลูกชิ้นไม่ให้เฮาก่อนเราอะ
ไปอยากไปก็ไปโลดบุญกันได้แล้ว ซื้อลูกศิษย์มาส่งให้เฮา
อืม กินสิ
แต่กินนูเลยนะกินหน่อยมึงทะเลนูบ่เคยทั้งหมด
นะโนนตัวเยอะมากเลย
อืมไปแล้ว
แม่มี
เมื่อวะ
แม่มีมาแกล้งเราตัวหนึ่งเนาะ
มันสบายนะ
อืมไปแล้ว
ยังงั้นอยู่บ่
เขาอย่างเมื่อนาเขาอยู่มากๆก่อน หนูไปเอา หนูเขาเลยไปอยู่แล้วเรา
ยังอยู่บ่
เบิ่งเขาว่าให้
ว่าตัวน้อยบ่ แต่กินนูเลยนี่นะ
ในข้านะเขาจะว่ามันนูสดมันนูปีนมันอึด
เราเพื่อ
หวานจะลองใส่ให้อย่างนี้ก่อน
บักควันนั่นแล้วออกมา
มันบ่มีเฮ้ย
เมื่อ
บอกความว่ามันอึด
พี่เห็นไหม
อืม
อืม
อีกจานนี้จำแก้ว
เอาน้ำยาไปลูก
นั่นนะ
เอาให้มันน่ะปีกมันน่ะ
เอาละ จ้า
เอาน้ำยาเลย เอาไปประเทศยังไงใช่ปะ
เออคุณเอาข้าวให้อ้ายเด้อ เก็บมา
บอลเถอะ
เวลาผ่านคนนอกไป
มันหวานในผักมันสด
ต่างมาตัวเลย
ไปหางัว
ไป
ลุงตาก็ไปหางัว ไปหอดบ้านมันพู
บ้านไผ
งัวหลูด มันมาท้องกลับลงมาใช่ได้วะ
โอ้ย บ้านไผ
ชีวิไลเนี่ยบอกงัวมันคุณนางของไผ่
งอซื้อมาฮะ
อืม โอ้ย
จ้องเถื่อหลูดแล้ว
มันหลายเมนูจะสิกินได้หยังอันแบบเนี้ยมากอะ โน้ยดำ
อืม
กินบ่ถือว่ะ
อันนั่งลูกละนั่ง
ตัวนี้หน่อยจะเห็นไหม
มาห้อยลุงชายมาเมื่อไหร่จนเปื่อยเฮ้ยต้มสามเถื่อต้มลุงชายว่ะ
มันจะอุ่นก็อุ่น
จะไม่ไงเละ
อุ่นแล้วอุ่นอีกมันก็เปื่อยแล้ว
อืม
บ่กินเอาเขาตู้เย็นไว้ มันอยากก็อุ่นเนาะ
จ้างมันไปเลย
ฝนตกยังบ่ทราบบ่เลย ฝนตกทำดอกม่วงเนาะเฮ้ยดัง
ตกน้
ม่วงมันมันสุดเนาะ
ป้าดทางไปตลาดนะอีนูก็มะม่วงนะเขาเจ้านะ
ตามต้น
เจ้าปลาดอกกระดกกระดกแท่นเฮ้ย
อืม
อืม
มากิน แต่มันพอกินหน่อยนะเลย แจ้งเดือน
หาอย่าง มา
อยู่นอกคุณ
มายังไง ฮะ
สวรรค์กับอันเครื่องเสื่อมอยู่พุ่นเออนี่เนาะเราสิมี
เครื่องเชื่อม
เครื่องเสื่อมอยู่นอก
มาเด้อมาอยู่ในมือ โอ๊ยไผไปไปนำไผไปไปนำเนี่ยตลาดน่ะกับไผอยากอุ้มก็ให้อุ้ม
อืม มันสิเจอลาวเอาบีดอก นั่นน่ะ
ว่าแต่ไผเดมือเอาข่อย
อืม
ยังขึ้นไปหาล่าอีกได้เฮ้ยอีนายผู้อันผู้อุ้มมันน่ะ
อืม
อีหยังกันแม่เอาให้บ่เอา
บ่ฮู้จักดูห่วงเนื้อห่วงตัว
โรงแรมปะเอื้อยเฮ้ย
อืม
ยาวก็รับไปเลยร้านเพื่อเอื้อยบ้าน เนาะ
อ๋อได้ยินเสียงรถไฟ ร้านปะเอื้อยได้นี่น่ะ
อืม
มึงลูกไม่ใช่
ยังบ่เที่ยโยนทำไมเอื้อยไปเอื้อยโลด
อยู่น่ะปะเอื้อยแล้ว
โยนมาหมดแล้วโยนมาลูกก็โยนขาร้านก็
ไปโลด
เออ
มามาโอ้ยปู่ฮิปจะให้เอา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 
ป้าบอกไปหาแมงแคงน้ำป้าบะ เนาะตอนกลางคืนก่อนชินี่
ฮะ เขาก็หากันแล้วเขาบอกมืดนะ
เออ หาทางหน้าเขานั่นแหละ ยังที่หน้าตลาดน่ะ
อืม
ยังน้อยนึง
อืม
น้อยเดียว
ส่วนใหญ่มันอยู่ในเครือผสมกันบ่
อืม
อืม
ไอ้ตัวน้ำแทง
อยู่เบิดเครือเนี้ยมันก็อยู่
สิไปยุยายสิไปยุ
เอารถไปจอดอยู่หน้าปลาบูน่ะ
ย่านรถย่านรถลูกย่านรถย่านรถ ย่าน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 
เขาจกดิ่นท่านั้นเขาไปแล้วกันเนาะ
โอ้พาผู้บ่าวอีก
เอาละ
สิพาแม่งแข้งมาตามหาพวกจกดินบ้านกู
มันไม่ซ้อมสี่ขั้นผู้โดดมือก่อนเองนะ
เดี๋ยวดำโอ้ลานสาวมึง
เขาจกดิ่น
ตามหารถจกดินบาทนี่
พุ่นทางนั้น ทางนายโพสีกับ
อืม
กลุ่มหนึ่งอยู่ที่อยู่อัน น้องกลุ่มหนึ่งนะอยู่ที่ นั่นอันนั้นก็ลงตุย
ว่าแมงแคงนะ
อืม
ถ้าพูดมันสายหอมมากกใหม่มัน นั่นเด้ มันสุ่มมันเขียว
เอากระตาไปเหนี่ยบุย
อืม แง่คือแง่หมูแดงนี่แหละ
อืม
มันผสมกับกล้องลงมา
ก็มันบดจุ่มกล่องมันแตกวุ่นเลยได้ โอ้ยไก่เอ้ยสอได้ไปเมื่อนอนปะ
ผ่านไปเพิ่มเว้ย
อยากจะเขตยังวะ
อยากเล่นน้ำอยากได้จอก ไปไปมือขึ้นอูไป งอได้นะ
เอาไปเลย
งอได้นั่นน่ะ งองอ ตีตีนมันนั่นไปเป็นนี่นี่นี่ตีตีนมันนี่ ตีตีนมันนี่มันไปเป็นนี่
มานอนกันเด้อ มานอนกันเด้อ
อยากนอนแล้ว
ทำมานอนก่อน โอ้ทั้งเทิงโอ้ทั้งเทิง
เออน่ะตีตีนมันไปเป็นตีมัน
ตี
เออ ตีมือพ่อมันอยากได้นั่นไอ้นี่นะ น่าใช้หมวกนะเอาหมวกมา ทางหลังเท่นหมวก
มึงยังได้ปีกเป็ดเนาะไก่เนาะ
ไม่ใช่ปะเนี่ย
หัวมานอนเลยเหรอ
แล้วเอาแม่มาอีกนะ
อืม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 
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยบุญวาสหายใหญ่อีหลี โพดโพ
ล้างมือก่อน
มานอน
วุ่นวาย